ปัจจุบันคนไทยให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือว่าการออกกำลังกายหน่วยงานที่ทำงานในเรื่องของสุขภาวะของประชาชนคนไทยอย่างสสสนะคะจึงจะได้เป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมนานาชาติว่าด้วยการส่งเสริมกิจกรรมทางกายและสุขภาพในปลายปีนี้ค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกของการประชุมที่จะจัดขึ้นในภูมิภาคเอเชียโดยประเทศไทยพร้อมผลักดันปฏิญญากรุงเทพเพื่อสร้างวาระแห่งชาติเรื่องกิจกรรมทางกายค่ะ
ครับ
Two equal four. Four plus four equal eight. Long eight.
ศาสตราจารย์ฟิโอนาบูผู้อำนวยการคณะกรรมการจัดการประชุมนานาชาติว่าด้วยการส่งเสริมกิจกรรมทางกายและสุขภาพหรือ อิสปา สาธิตการบริหารร่างกายซึ่งเป็นตัวอย่างกิจกรรมทางกายอย่างง่ายที่ประชาชนควรปฏิบัติอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีเพื่อเสริมสร้างสุขภาพและลดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี ซึ่งสอดคล้องกับผลการศึกษาขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าการทำกิจกรรมทางกายหรือการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอเป็นปัจจัยป้องกันโรค เอ็น ซี ดี อย่างเช่นโรคมะเร็งโรคโรคเบาหวานได้เช่นเดียวกับการงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่และรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ
นายสุปรีดาอดุลยานนท์ซึ่งเป็นผู้จัดการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส บอกว่าการส่งเสริมให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของกิจกรรมทางกายสามารถที่จะทำได้ในหลายระดับนะครับทั้งระดับนโยบายของภาครัฐรวมไปถึงท้องถิ่นแล้วก็ภายในองค์กรที่ต้องช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชน
การที่กิจกรรมทางกายจะเกิดในชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่ในไทยในระดับประชากรที่มากพอเนี่ยต้องการมากกว่านั้นต้องการการร่วมมือในระดับ พื้นที่สาธารณะนะตั้งแต่ผังเมืองเลยนะครับตั้งแต่ระบบขนส่งเลยตั้งแต่การจัดพื้นที่โรงเรียนจัดหลักสูตรพละศึกษาในโรงเรียนนะครับตั้งแต่ การจัดสถานที่ทำงานสถานประกอบการให้เอื้อนะครับซึ่งต้องการนโยบายของ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมากมายมหาศาลกว่าเดิมมาก
ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ สสส ก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม อิสปา ครั้งที่ หก ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่การประชุมดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชีย เบื้องต้นนั้นได้รับความสนใจจาก สี่สิบ ประเทศร่วมประชุม แล้วก็ร่างปฏิญญากรุงเทพ โดยหวังสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมไทยและประชาคมโลกให้ตระหนักถึงความสำคัญของกิจกรรมทางกายให้มากยิ่งขึ้นครับ